มาไปลุง
อ่ะดีๆงาม
สบายดีไปลุงไปกับเจ้าน้องมินนี่
ๆสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุมสุขนเอาลงได้หรอก กระมองซื้อบอล ไปทางไหนเด่นเนี่ย ยางอ้อมทางนั้นบ่เด่นเนี่ย พอพอกับซองน้องนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเปิดมาแล้วก็ได้ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ลมทึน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  <laughs> ไปไหลเบะได้นะแล้วมันชนเด้อ <laughs> เจ้าสิลงทางทางมันหรือสิลงทางลัด ทางลัดมามาพี่ มาพี่คันเราลงทางลัด บ่ยากดอก ไปยัง หนูน้อยมาเบิงพี่น้องเอ้ย มาเบิงบอนลุงเพิ่นสิเฮ็ดห้านค้า นี่นี่ลงไปนี่ลูกทางกูกระทันนี่มันรอด มันรอดง่าย โดยขอย่างมาถ่าเด้อ บอนลุงเพิ่นสิเฮ็ดห้านค้า ปาดเฟืองเพิ่น ของจริงพิงเลยเนี่ย หลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มา ยาก นู่นนี่นั่นระบบพ่อสิได้มา ขุดสวน ขุดบอนเฒ่าแม่สิปลูกผัก แล้วก็ มื้อนี้ก็แก่เฟือง มันหักบ่พอสิได้มาพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
โอ้ย
<laughs> ยังใหญ่นะ ฮะ ยังไงอ่ะ ปัดที่โถ
เขาของขึ้นหน่อยใช่ไหม
ให้หน้าจนบ่เรือจังให้เลยแถวเนี่ย
บอกนะ
ฮะ
ได้ไหมที่ไหนเขาของขึ้นหน่อย
เออเราก็เฮ็ด อันนี้โอ้แปดเออเติร์ดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ใช้อุ้มน้ำเพิ่นเอาไปไว้ใช่จ้ะ ฮะ อยู่พี่บ่ หินทรายลุงก็สั่งมาเลยนะหาไปเบิ่งไป อืม หลานสาวแฮนแฮนเพิ่นนี่ก็มาเช็คเบิ่งแลบาทเนี่ยเอ้า อยากให้พ่อพามา จักสิแม่นจักรถแล้วนี่ ป้าที่เท่าแปดเอือดเตือดเลยพี่น้องเอ้ย โครงการใหม่ ลุง โอ้พี่คนเฮ็ด ถมแต่ทางพี่เนาะขึ้นมา อืม สุดเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนสิเป็นอุ้มน้ำแถวนี้เนาะ อ้าวล่มเลย มืดครึ้มฟ้าขนาฝนพี่น้องเอ้ยคือฝนสิมาเนี่ย
คือแคบเท่าบัดนี้
เอากกดูเอาออกแค่ยังนี่
ก็ดูค่ะ
ดูกกดูน้อยเนาะนี่กกดูน้อยลุงฮิบเอาออกได้นี่
นั่งแต่ต้นค้ามัน
โดย
เฮ็ดแบบห้องบาบุก
โอ้แม่เพิ่นมาเลยฮะ
แบบห้องบาบุกเลยจ้ะ
โดย
นั่งนี่นี่ได้ต้น
นั่งในต้นขามนะ คักบ่ บาดนี้แล้วเจ้าสิบ่ได้ไปซื้อไก่ ซื้อ
มาลงมาพี่
<laughs> ซื้ออยู่ห้านน้องลุงโลด <laughs> ซื้ออยู่ห้านน้ำลุงฮิปโลด ย่างละจักรถละเช้านี่ เนี่ยละสาม รถน้อยนี่ คือว่าสร้างรถสิบล้อนะฮะ รถใหญ่มาบ่ได้ เป็นหยัง
เขาบอกให้ใส่หัวแล้ว
เออเขาเขาเจ้าบ้านได้แปลงเนาะ
ต้องสิให้ใส่
อืม มาได้แต่รถน้อย รถใหญ่พัดบ่มีทางลงเนาะเขาเจ้าบ้านได้แปลงทาง เขาเจ้ามาส่งเช้านี้
ใช่เจ้าที่หินแต่ว่า
เออ โอ้ยุบยุบเลยเนาะเนี่ยรถเหยียบรถนักเหยียบหน่อยเดียว
อ่าพอดีนอนน้ำเนาะ
<laughs>
น้องตื่นมากับหัวอะไรนี่
ดีใจแล้วเฮ้ยเอื้อยมาหา
น้องคือสาวเฮียนใช่ไหม
เนี่ยครู่เพิ่นจักเฮ็ดอิหยังเลยบ่ได้เข้ามื้อนี้นะ โอ้
ขนาดรถเหยียบมันยัง
เออมันยุบไหลเฮาดินเฮา
เขา
อันน่ะ
รถแจกแล้ว
อ่ะ
ใส่ร้ายรถเขาเจอดจัง เก็บ
อืม มันสูงเขาเจ้าจะมาเกต
เขาใส่ที่ซาวรถเขาจังเก็บ ใส่รถเกตใส่รถเกตมันก็แจกแล้ว
เท่าไรนี่นะเมดนี่นะ ถมนี่นะอ่ะ ห้าหมื่น เออ
ที่ปัญหาก็เลย คิดมันเลือกเลยเอา
ทมนะใช่นะ
เนี่ยเธอ
แถวกกอัน อันนะทางหลังนะบ่
เขตทมมีแต่หอดนี้
เออ ไปเลยทมแถวอันขางกกดูฮัน
เขาจะดึงเขาจะบักไปทางไหน ไปไทย
เขาจะสิพักบ่
เออ บอกเขาบ้านว่า เขาบัก
เออมันใกล้เนาะ จนมันใหญ่อันตรายได้เนี่ย
หา
นี่แหละดึงลงมานี่แหละเนี่ยต้องใส่แนวดึงเลย อ่าดึงลงมาทางนี้
ถ้าถึงแล้วลมๆซะ
เออผัดลมๆซะ โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้
อยากหน้าแม่อยู่สิ
ห้าหมื่นร้อยรถบ่ห้าหมื่นเนี่ย หรือเขาจะตืมเยอะ
การ ขอเมื่อก่อน
เออ หินทรายรถเท่าไหร่เนี่ย
ใช่เลย พันสามสองพันสาม
หินสองพันสาม ทรายพันสาม
เป็นกูเถอะ
อืม
ก็ต้องชมหัวไปเสียนี่
ไปไหนเด้
ได้
ลุงแท็ก
กินเดียวเลย
ไปผู้เดียววะ แล้วไปใช่ดิ สามอย่างละอย่างละสามรถชาวหล่าวะพี่น้องเอ้ย
ตำรวจมา ไม่ไม่ละอย่างซ้ำเลยเนาะ
อืม
ก็ดอก
สองสี่หก
ก็จะเห็นก่อน
เจ็ดแปดเก้าเป็นหมื่นแล้วนี่เนาะ
เป็นร้อย
หมื่นแปดร้อยนั่น หกโลดหมื่นแปดร้อยพี่น้องเอ้ย สามคู ชายสามหินสาม
เอ๊ะใครลงมานอนเอ๊ะ
นะแม่ติ้งที่มานอนพี่ได้ไร
เจ้าลงมานอนบ่ กิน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 
<laughs>
กินกินกิน
บ่ได้มาหากันหลายมื้อแล้ว
ไปยังนอนหาลงมานอนเบิก
อ่าเอาโทรทัศน์มานอนเบิ่งอีกแม่ติ้งว่ะ
แต่เพื่อนน่ะเนี่ยมันสั่นตาย
อ่า
ได้เลย
มีแต่ซื้อจานใส่แหละ
ได้เลย
โอ้ กว้างเอิดเติดเลย ประมาณห้าสิบเมตรเนาะ ทางกว้างเนี่ย ทางหน้าทางเนี่ย เพราะว่าเสาไฟเด้เสาไฟขั้นกลาง คันลักใหญ่หาลักใหญ่น่ะร้อยเมตร อืม อันนี้แต่ลักใหญ่พอดีหาลักน้อย ฮอดใช่นะ ฮอดเคนี่ เออ เออเลยใหญ่แถวหลังนะห้าพัน แม่ติ้งสิเฮ็ดห้องน้ำใหม่อีกแล้วเหรอเอ้ย
มันฮิป
<laughs>
ขึ้นไปเพื่อที่จะ
เอ๊ะปวดขี่กันขึ้นเนี่ยสัตว์
เออ <laughs>
เมื่อยังยืนโหน
อ่า
กูเปิดหน้าไม่ยังกูไว้กู
เดี๋ยวรถเหรอวะ
เป็นเอิดเติดเลย โอป้าเขาเจ้าก็มาไว้พี่แล้วบ่ เออแมคโครบ่เอามาหรือรถรถ เออ แมคโครลากมาแล้วพ่อว่า ต้นดูน้อยได้เอาออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันสิกรีดบอลอันพุกห่านพอดี เพราะว่าฮับปุกก็ต้องได้จงทางหน้าทางแน่เนาะให้เป็นพื้นที่แน่จักหน่อย หรือเฮ็ดปั๊มน้ำมันนะบ่ นี่แหละ <laughs> ญาติว่าเฮ็ดปั๊มน้ำมันนำ อ้าว โครงการพันล้านพี่น้องเอ้ย โอ้มาเบิ่งสระเพิ่นทั้งนี้ โอ้โธ่ อืมห้าสาวบ่ได้เฮ็ด ห้าสาวหาหกเจ็ดให้
น้องมึงก็ขาดเพิดไปไปน่ะ
อ่ะโอ้ยหอนหิวไปหาขาเปิดเขาเจ้ามาแล้วพอ
น้องหลับกูน้องกูได้
โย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 โอ้
เข้าไปในห้องมึงกูดอนนะเนาะ
ยังไง แล้วเขาเจ้าไปจกใช้บ่ฮู้เลยนี่ เราก็ทาอยู่ โอ้เลิกคักแค่นี่
รักกูน้อง
ป้าดก็เลิกกองข่อยแล้วนี่ป้าทีเดียว รถเขาแล่นเขาลุ่มพวกนี่นะ
นี่ลงมาลุ่มแล้ว
เออ
ก็ได้จะถึงได้อีก
โอ้มันใส่เกียร์ลอย
มันมีกี่โลได้หรอเจ้าจะไปใกล้เด้อยันตกเด้อ โอ้ คันน้อง เลิกขนาดเลย ซ้ำสิเลี้ยงปลาลงเห็บนี่ลอยเอ้ย กว้างขนาด โอ้ มันบ่เป็นแกนบ่ไม่ดูเลยเช้า บ่อยเขาเจ้าอัน ผ้าเป็นอันเอาไว้เนี่ยมันงามแท้ได้นี่นะ ซื้ออุลูดอยู่นี่
เขามาซื้อเอาแน่
เนี่ยเก็บไปขายโอ้ยลูกข่อย เก็บของไปขาย โอ้ยาวได้อยู่ได้หนาสิบหนาสิบห้าผมจ้างเนี่ย ไม่ดู
เอาไปขายที่
จักไปซื้อ
แม่นกัน แม่ก็ทางดำ
อ้าว จังหน่อย มันดอกถิ่มแน่เนี่ย แต่ว่าไม้ยังน้อย ยันยันแกนบ่ทันใหญ่ดอก คือเอามาไว้ใกล้นี่ได้อสาวบัดจูดแล้วมันสิยากเนี่ย
ดูใช่
สลามเนี่ย
นี่ก็แบ่งจูด้านบัดใหญ่ไปไผ่ประดำไป
สิยากทางไหนบัดนี้
ใหญ่กว่าไหน
เออใครอยู่ซะ
ยังว่าเขามาเหยาะเมียนทางนี้น่ะ ที่มันเมียนต้องลง
เออ
ขาหัก
เออเราสิย้ายไปตามมันนั่นเลยบ่ เออ
ใหญ่แล้ว
ใครอยู่ซะ ให้เขาไปเน่งอยู่ไซ ลักตัวนั้นมา
เขายังแบกรูดไป
อ่า
แหละเด้อุ้มน้ำกล้องละลายดอกมันโผล่มาทักเขา
เออมันทบเขา ก็เลยเป็นเอาเนาะน้อยเดียวนึง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงเพิ่นว่าสิเฮ็ดร้านค้า พอลูกหลานบ่ได้ไปซื้ออันทางอื่นเพิ่นว่า <laughs> ให้ลูกหลานมาซื้อน้ำกูนี่อีน้อยลักว่าแล้ว <laughs> เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดี